สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอลมีคำศัพท์ใหม่นะคะ ที่แอลเพิ่งไปเจอมานะคะ และแอลก็ตื่นเต้นมากนะคะ มาฝากทุกคน นั่นก็คือ comfort food นั่นเองนะคะคำนี้ค่ะ ครั้งแรกที่แอลได้ยินเลยนะคะแอลคิดว่ามันคืออาหารแบบ healthy ที่จะทำให้เรารู้สึกแบบทานแล้วสบายเนื้อสบายตัวอาหารที่กินแล้วไม่อ้วนหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ค่ะ มันคืออาหารนะคะที่เราทานแล้วเรารู้สึก ฉันชอบกิน กินแล้วรู้สึกสบายใจ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เพื่อนๆรู้สึกไม่สบาย อยากทานอาหารที่คุณแม่ทำให้ ก็คือ comfort food ในวันนั้น หรือว่าใครที่แบบว่าเวลาโมโห เวลารู้สึกไม่ดีชอบกินช็อกโกแลต นั่นก็คือช็อกโกแลตก็คือ comfort food นะคะ บางคนอาจจะชอบทานพิซซ่า หรือว่าอาหารที่มันไม่ต้อง healthy ค่ะ มันคือ comfort food ทั้งหมดเลย และนี่ก็คือคำว่า comfort food นะคะ ที่แอลนำมาฝากทุกคนวันนี้เป็นคำศัพท์ที่น้องแอลตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากเลยค่ะ